อันนี้เจนว่าเจนจะทำสีผมเองที่บ้านก็เลยซื้อโฟมเปลี่ยนสีผมมาของ mise en scene ของเกาหลี ก็2กล่องนี้หน้าโรเซ่ก็จะเป็นแบบว่า Pre-color ช่วยปรับสีผมให้มันอ่อนลงก่อน เพราะว่าช่วงนี้เจนไม่ได้ทำสีผมมานานมากแล้ว แล้วแบบผมดำ อุ๊ย แก็บมา เจนซื้อมา2กล่อง เพราะว่าเจนผมยาวแล้วก็ผมหนาด้วยกลัวไม่พอ แล้วก็อันนี้สีที่เราจะลงต่อจาก Pre-color เป็นหน้าลิซ่า อันนี้เป็นสี matte อันนี้มันจะออกแบบอมแบบเหลืองๆนิดนึง ประกายแบบเหลืองๆทองๆ ถ้าเจนทำสี Pre-color แล้วมันอาจจะได้ประมาณสีกลางอันนี้ เวลาเราทำมันก็จะออกมาแบบประมาณนี้ แล้วก็ที่ซื้อมาอันนี้ทั้งหมดเป็นอุปกรณ์ทำเล็บ เพราะว่าช่วงนี้เจนอินกับการทำแบบเล็บที่แบบเป็นสไตล์เกาหลีอะ แล้วทีนี้เหมือนแบบไม่มีเวลาไปทำที่ร้านก็เลยแบบว่าอยากซื้อมาทำเอง อันนี้ก็คือลงทุนมาก อันนี้เป็นตัว Scrub Gel มันจะเอาไว้ใช้พวกปั้นนูนที่เป็นสีใสๆ ที่ตอนนี้เขากำลังฮิตๆทำกัน แต่ว่าเจนยังไม่ได้ลองใช้ ก็คือต้องฝึกฝนนิดนึง เพราะว่ามันน่าจะแอบยากนิดนึง แล้วก็ของ P Gel อันนี้เป็น Peel Off Gel ตัวนี้คือเจนตัดสินใจซื้อเพราะว่าเจนไม่อยากล้างเล็บโดยการที่แบบว่าใช้น้ำยาล้างเล็บเจลอะ เพราะว่ามันใช้เวลานานแล้วแบบบางทีเราทำไม่เป็นแล้วเราตะไบหน้าเล็บอะไรเงี้ยไม่เป็น ก็เลยรู้สึกว่ามันยุ่งยากก็เลยลงทุนซื้ออันนี้มา Peel Off Gel คือมันสามารถทาเป็นเบสใช่ปะ แล้วเวลาเราจะแบบเอาเจลที่เราทาออกอะ ก็แค่แบบลอกออกเป็นแผ่นได้เลย แล้วมันก็ทำให้หน้าเล็บไม่เสีย แล้วมันก็ง่ายสำหรับเจน แล้วมันก็ง่ายสำหรับคนที่อยากจะแบบเปลี่ยนสีเล็บบ่อยๆ ก็เลยแบบลงทุนซื้อมา อันนี้คือแบบราคาแรงมากเลยทุกคน 1,400 บาท อันนี้เจนซื้อใน Lazada แต่คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบ member เขาอะไรเงี้ยซื้อใน LINE อะน่าจะได้ถูกกว่านี้ แต่แบบเจนแบบซื้อใน Lazada มาหมดเลย เพราะว่าส่วนลด อันนี้ของยี่ห้อ P Gel แล้วก็ P-gel อีกอันหนึ่งที่เจนซื้อมาก็คือตัวนี้ Nail Prep มันไว้ใช้สำหรับแบบ เช็ดหน้าเล็บก่อนที่เราจะแบบ ลงเบส อันนี้ไงเขาบอกว่าเพื่อไล่ความมันและความชื้นบนหน้าเล็บก่อนทาสีเจล เช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์อะไรเงี้ยได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบแอลกอฮอล์ด้วยอะเริ่มต้นก็คือต้องซื้อหลายอย่างนิดนึง อันนี้เป็นยี่ห้อเกาหลี ไม่รู้ว่าชอบ packaging คือปกติอะเขาจะไม่ค่อยแยกขายเป็นแบบขวดๆ แต่ว่าอันเนี้ยเจนเห็นใน Lazada เขามีแบบแยกขายเป็นขวดๆพอดีก็เลยแบบซื้อมาแล้วเห็นในไลน์ของเขาในไลน์แอดเขาบอกว่าเหมือนแบบ เขาจะแยกขายเป็นช่วงๆอะเขาขายเป็นเซตสำหรับแบบคนที่ไปเปิดร้านทำเล็บ ตอนนี้ใน Lazada ลดเหลือ 350 บาท อันนี้เป็นแปรงสำหรับทำพวก nail art คือเจนก็ไม่แน่ใจว่าแบบจะต้องใช้แปรงแบบไหนดีก็เลยซื้อมาแค่2แบบก็คือเป็นแบบแบนๆแบบเนี้ย คือเจนไม่ได้จะ paint แบบอะไรที่มันเป็นลวดลาย art อะไรแบบเยอะอยู่แล้วอะปลายแหลมแบบนี้เป็นพู่กันปลายแหลม เอาไว้ทำเป็นพวกแบบลายเส้นอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ไหม เพราะว่าดูใน YouTube มันก็ดูไม่ยากแต่ที่จริงอะ ถ้าเวลาเราทำเองอะมันอาจจะยาก อันนี้ก็คือซื้อมา2อันที่เป็นพู่กัน แล้วก็ต้องซื้ออันนี้ด้วยอะซื้อตะไบ คือตะไบก็คือยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าไหนๆก็คือสั่งยี่ห้อนี้มาแล้วก็เลย สั่งมาเลย แต่งทรงเล็บกับตะไบหน้าเล็บอะก็เป็นของยี่ห้อเดียวกันของเกาหลีอ่านชื่อไม่ถูกนี่แหละ ล้างพู่กัน ก็ไม่รู้จะซื้อยี่ห้อไหนก็ ซื้อร้านเขานั่นแหละ แล้วก็อันนี้ที่สั่งซื้อมาแล้วก็คือ เครื่องอบเล็บ ดูตามรีวิวเขาบอกว่าโอเคก็เลยสั่งมา อันนี้ 120 วัตต์ มันก็จะช่วยทำให้แบบ อบแห้งเร็วขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ทำเล็บที่เพิ่งซื้อมาแต่ยังหาที่เก็บไม่ได้ คือเจนไปซื้อมาที่เดอะมอลล์บางกะปิ คนใช้เยอะเหมือนกัน แล้วสีเขาก็สวย มีให้เลือกเยอะมาก ชาร์จแบบเยอะมากเลือกไม่ถูก แต่ส่วนใหญ่เขาจะชอบขายเป็นแบบว่าหลายๆสีเลยอะเป็นแบบว่าคอลเลกชันอะ แต่ว่าอันเนี้ยคอลเลกชันเนี้ยมันจะเป็นแบบเจลเจลแบบใสๆอะอันนี้คือ ยังเละเทะอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นของเกาหลีอีกเหมือนกัน สีขาวอันนี้จะเป็นแบบมีแบบระยิบระยับนิดนึงสีขาวอันเนี้ย ตอนแรกกะจะซื้อเป็นสีขาวที่เป็นแบบด้านๆมา แต่ว่าซื้อผิด เขียวที่กำลังแบบ เลมอนเลมอนนิดๆ เขียวนี้กำลังแบบอินมากแล้วก็น่ารัก คิดว่าเอาไปปั้นเป็นลายนู้นลายนี้อะไรเงี้ย น่ารักเล็บ อันนี้น่าจะเป็นของไทยที่เขาทำขึ้นมา แต่ว่าเจนลองแบบป้ายลงอันนั้นแล้วก็รู้สึกว่าคุณภาพดี สีแบบแน่นหนาดี นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันเจเล็บ แต่ว่าจะขวดเล็กกว่าอันนี้ ส่วนอันนี้เป็นเขียวนี้ ก็เดี๋ยวไว้อาทิตย์นี้น่าจะได้เริ่มทำ เพราะว่า ไม่ค่อยมีบินเท่าไหร่ ก่อนที่เจนจะใช้น้ำยาย้อมผม เดี๋ยวเจนจะ test การแพ้ของเจนก่อน เพราะว่าเจนเป็นคนผิวแพ้ง่ายมาก ก็เลยแบบว่าเพื่อความชัวร์เราจะลอง test ไว้ที่หลังหูก่อนว่าเราแพ้น้ำยาย้อมผมอันนี้ไหม เดี๋ยวเจนจะลองเอาทุกตัวมาผสมกันแบบนิดนึง แล้วก็เอาไปป้ายไว้ที่หลังหูประมาณ 24 ชั่วโมง คือถ้าใครมีเวลาก็ป้ายไว้ 48 ชั่วโมงเลยก็ได้ ดูว่าเรามีอาการแบบว่าแพ้บวมแดง แสบคันอะไรแบบนี้หรือเปล่า อุ๊ย ไว้ที่หลังหู หลังจากที่เมื่อวานเจนได้เทสแล้วว่าแพ้น้ำยาย้อมผมยี่ห้อนี้ไหม ก็ไม่แพ้นะ ไม่มีอาการใดๆ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเริ่มใช้ไพรเมอร์ในการปรับสี เดี๋ยวเราจะเท 1 กับ 3 ลงในขวดนี้ ให้วน 20 ที แล้วก็เดี๋ยวใส่อุปกรณ์
Ay.
ใช้กล่องเดียวก็พอเหลือเลยนะเนี่ย ขนาดผมยาวแล้วก็หนา อันนี้ครบ 25 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาขยำอีกรอบหนึ่ง จะเน้นตรงช่วงโคนที่เป็นสีดำ โอเค เรียบร้อยครบครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเจนไปล้างแล้วเดี๋ยวมาเป่าดูว่าสีมันอ่อนลงไหม อันนี้คือสีผมที่เราได้จากการที่ทำกล่องโรเซ่นะ ด้านบนโคนของเจนแบบตรงถึงช่วงนี้มันจะเป็นสีดำเลยนะ เป็นผมดำธรรมชาติ ก็จะได้สีประมาณนี้ คือมันก็จะอ่อนลงนิดนึง ไม่มาก แต่ว่าก็ช่วยทำให้หน้ามันดูแบบไบรท์ขึ้นได้ แล้วก็ส่วนปลายผมที่เจนแบบเคยทำสีไว้หลายครั้งอะ สีมันก็อ่อนลงแบบเห็นได้ชัดเลย มันจะแบบอมส้มๆขึ้น เดี๋ยวเจนจะพักผมไว้สักประมาณ 2-3 วันหรือแบบอาทิตย์หนึ่งเพื่อให้ผมเขาได้แบบว่าฟื้นฟูอะไรเงี้ยแล้วค่อยลงสีเพิ่ม รู้สึกว่าพอทำสีแบบนี้แล้วหน้าแบบไบรท์ขึ้นมาก พอเป็นผมดำแล้วดูโทรมอะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาใช้ตัวของลิซ่าตัวนี้สีแมตต์ลงเพิ่ม อันนี้ก็คือผมที่ได้ โคนคือสีอ่อนลงมากๆแล้ว เกือบจะเท่าปลายผมแหละ ถือว่าโอเคเลยรอบนี้ เดี๋ยวเจนจะลองตัดกรอบผมด้านหน้า อันนี้คือครั้งแรกของการตัดผมข้างหน้าเอง ตื่นเต้นไม่เคยทำมาก่อน แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้ตัดแบบสั้นเป็นหน้าม้าอยู่แล้ว คือเราจะตัดแบบว่าแค่เหมือนแบบให้เป็นสไลด์กรอบหน้าเล็กๆเบาๆ ดี เท่านี้ก็พอ มัดผมก็จะมีแบบว่า ลูกผม กรอบหน้า ก็จะได้กรอบหน้าแบบนี้